นี่ครับงานประกวดโคราชนะครับโอ้โหคนเยอะมากนะครับมาถึงตั้งแต่เช้าแล้วครับดู เยอะมากครับ ยอดเลยครับเดินไม่รู้จะเดินรอบหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้อะไรนะ ผมก็มีปุโตะเข้านะครับผมจะไปขายพี่อ้วนสวนผักกับน้องเป้พุทธบูชานะว่าจะขายได้ไหมนะพี่นะ เออ นี่ เอฟ ซี ดูกันชัดๆเลย ว่าขายกันได้จริงไหมนะครับนี่ผมซื้อมาคู่นี้นะ คู่นี้ผมซื้อมาประมาณสองหมื่นนิดๆผมอยากได้สักสามหมื่นสามหมื่นห้าไม่รู้จะได้หรือเปล่า ดูจะมีกำไรไปนะอันนี้เป็นบล็อกสามนะเป็นรูปอ่ารูปเหมือนบล็อกสามปุโตะนะ
ไอ้เดี๋ยวมาตรงนี้ก็ได้ลูกมากับป้าเนี่ย
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะขายได้ไหม อ้วนมาดีครับ
พี่บอยดีพี่
แต่เป้มาดี มีของมาแบ่ง ของเข้าหน้าตู้เมื่อกี้อ่ามาขายสายตรงแล้วกัน
คนละเออคนละองค์
ขายสายตรงเลย โตต้องขายเป้บูชาอ้วนสวนผักนะครับ <laughs> มาดูซื้อดีเปล่านะซื้อดีเปล่านะ
ซื้อดีจนคุณตกใจ
ซื้อดีบางคนตกใจ บ้านเราก็เลี่ยมเลี่ยมเดิมมาตั้งแต่สิบสิบปีนะเออเฮียมาขายให้ ไม่ต้องไปต่อหรอกหลัง แก่ แก่หรือเปล่าหลังหลังหลังสวยเลยมีหลังยำ นี่คือ มาขายน้องเป้แล้วก็พี่อ้วนนะครับมาดูกันว่าจะขายได้เปล่าว่าเมื่อกี้ก็พาเข้าตู้หน้าตู้นะอ่ะอันนี้มาแบ่งคู่นี้นะขอขอยกคู่เลยนะ
คู่เท่าไหร่พี่บอย
คู่นี้ขอสามหมื่นห้าได้ปะ
อ่า
อ่าสามหมื่นห้าเอาเอาแบบ มีกำไรบางๆเอาเอาที่มุมเลยเออ นี่ เพียบเลยตู้นี้
เป็นบล็อกสามไม่รู้พี่อ้วนพี่อ้วน
ใช่ใช่เป็นบล็อกสามรูปเหมือนรูปเหมือนบล็อกสาม แต่พายังได้คมได้ชัดนะ ตัวเลขเลยตัวเลขเลย
พี่บอย
อยากให้ดูในกล้องได้เลยเนี่ยเออสวย
ขอต่อต่อแบบว่าราคาเดียวเลยนะแบบว่าได้เสียเลยนะ
อ่าโอเค
สองหมื่นแปดได้ไหมพี่
สองหมื่นแปดเปิดสามหมื่นห้า
เบียดเบียดติด
สัก สักเอาอีกแจ็คหนึ่งสองหมื่นเก้าแล้วกันค่ามัน เออมาไกลโคราชงานโคราชนะเนี่ยมางานโคราชนะเนี่ย
มายี่ห้า
โอ้ยี่ห้าอะไรยังอ้วนโอ้โห
ต่อไปคำแรกสองหมื่นแปดแล้วพี่อ้วนสวนปากบอกให้ต่อยี่ห้าอีกโอ้โห
ไม่กระซิบอีก
ตกองสิบปีห้าพี่อ้วนแต่
อ่ะ
ก็เราไปด้วยกันนะไม่เป็นไรโอเคจบให้พี่บอยไปสองหมื่นเก้า
เออนะเฮ้ย ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ยบัญชีเดิมน้องเป้ได้เลย
ขอบคุณมากพี่บอยขอบคุณครับ โอเคได้ปลาสวยดิ
หวานเจี๊ยบขายได้จริงขายได้จริงตู้นี้ซื้อดี
หวานเจี๊ยบ
ดูก่อนดูก่อน ซื้อมาเมื่อกี้นี่ไม่ซื้อมาเมื่อกี้ชุดนี้
ขอดูหนึ่งเก้ากับ
เก้า
เนี่ยตรงป้ายกล่อง ใส่กล่องพระเครื่องเนี่ย
สองพันห้าร้อยสิบเก้าองค์
ใช่ตามพศเลย ต่อเลยเรามาต่อ
มาพบไก่
ถามว่าเป็นเหรียญหลักอ่ะพ่อเนี่ยเป็นเหรียญหลัก
อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่ง
อ่าเจ๊อยู่ดูดูป้ายที่ว่าของใส่พระ
ถ้ามาโคราชไม่ได้ซื้อผมก็ซื้อมา
ใช่ไง
ป้ายดำๆอ่ะ
ซื้อ
ฮ่าฮ่า เปิดเท่าไหร่ครับพี่อันนี้
นะ อะไรนะ
เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สามแสนห้าของตลับเพชร
เอาอะไรมาขายแล้วบอกแล้วมามั่วนะในไลฟ์มาอะไร จริงเนี่ย
คิดจะซื้อไปฝาก เห็นดิมันต้องเห็นดิมามันต้องดูทั้งตลับเพชรอ่ะ
อ่าพี่ลองถามว่าเจ๊มะลิอยู่ตรงไหน
สอนน่ารัก
อ่าตรงประตูทางออกข้างนอกเลยพี่
ดูว่าจะจบไหมว่าจะจบไหมดูนะ
ที่ว่าจะไปซื้ออาหาร
ฮะ สามแสนห้าเปิดไว้สามแสนห้าหมื่น
ไม่ชอบสามแสน
ฮะ
ไม่ชอบสาม
ไม่ได้ ลดได้นิดเดียว
แก้ว
อ่าอันนี้คุณโต๊ะอันนี้นวะ นวะ นวะเป็นเหรียญไข่พันยศปีหนึ่งแปด
นี่
อันนี้แบบ
เอาไว้ก็สามกว่า
สามหมื่นบวกอยู่แล้วนวะได้สวยมันก็เหรียญมาสวยนะนี่จมูกโด่งดูดิจมูกแคมๆเลย ใช่ไหมล่ะ เออ
แต่ว่ากับทองแดงแยก
ผิวเลยดูผิวเลยก็ได้มันมีนวะตรงบล็อกกับ ดาวต่ำดาวนี่แต่นี่ไม่มีดาวแต่คือว่าผิวไงเนื้อเห็นไหมเนื้อมันจะต่างกันดูง่ายๆเลยนี่พอเปรียบเทียบสี
เพราะว่าถ้าเป็นทองแดงก็จะลงดำ
มันจะลมดำใช่
ถ้าเป็นถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือนวะเลย
ใช่ ก็คือดูง่ายเลยเนื้อเนื้อเป็นเนื้อนวะ
อันนี้ สามหมื่นแล้วกันพี่
สามหมื่นเหรอ ต่อมาสามหมื่น เปิดไปสามหมื่นห้าต่อสามหมื่นโดนจบจบ ไวเลยกูไวๆมีกำไรขายเลยไม่ดึง เองมีกำไรขายไม่ดึง
พระขายไม่สาม
อ่า
สามสิบแล้วกันพี่
สามอันนี้เปิดไปหลวงพ่อคูณหนึ่งเก้า เปิดไปสามแสนห้าต่อมาสามแสนขายไปจบ
ต่อเป็นโดน
ไม่เรียกต่อเป็นโดนตู้ดิ
เขียวเลยเนี่ย
เอามันต้องซื้อนะ
เขียวเลย
พระแท้ไม่ซื้อได้ไง คู่นี้ จบไปสามแสนสามหมื่นบาท อ่าสามแสนสามหมื่น จ่ายตังครับจริงต่อไปมีของจริง นะครับนี่ก็เป็นงานประกวดพระเครื่องโคราชนะครับงานโคราชเนี่ยก็ได้ทักทายแล้วนั่งอยู่หน้าประตูด้วยนะใครเดินเข้ามาเจอเลยนะครับ
นี่ไงเจ๊
อันนี้อะไรอันนี้อันนี้เช็คมายัง
อันนี้อันนี้ที่ที่ก่อน
ถอนมาไม่นับนะนับไปสามหมื่นแล้วกัน นี่สามแสนอันนี้อันนี้มึงถอนมาไม่นับเลยอ่าสามแสนแล้วอีกสามหมื่น อันนี้สามแสนไม่นับนะเพิ่งเบิกมานะยังไม่นับนี่ เอาแบบสบายสบายถือว่าเปิดบิน ได้สวยงามวันนี้สององค์รู้เรื่อง
นิดหน่อยนะครับ
สององค์รู้เรื่อง
เดี๋ยวช่วงนี้เจอกันในไลฟ์สดต่อบารมีนะฮะ
สององค์รู้เรื่อง
สร้างบารมี
วางกันเยอะอย่างวาง โอเค หวานเจี๊ยบ